ขนมเปี๊ยะรูปหัวใจแป้งนุ่มๆ ขนมสุดคิ้วในวันวาเลนไทน์ ปั้นมือได้ง่ายๆ อ่ะ ไปเริ่มกันเลย เทแป้งไข่ น้ำมัน น้ำตาล น้ำเปล่าลงในชามผสม นวดจนเข้ากัน ก่อนจะใส่สีผสมอาหารความเข้มตามชอบลงไปนวดจนเข้ากันอีกรอบ นวดสักสิบนาทีแล้วก็พักเขาเอาไว้ก่อน แรปแล้วก็พักแป้งชั้นนอกนี้เอาไว้หนึ่งชั่วโมง มาผสมแป้งชั้นในด้วยการเทส่วนผสมและนวดให้เข้ากัน แรปด้วยฟิล์มถนอมอาหารแล้วพักเอาไว้หนึ่งชั่วโมง พอครบเวลาก็แบ่งแป้งแล้วห่อแป้งชั้นในด้วยแป้งชั้นนอกก่อนจะปั้นเป็นลูกกลมๆ มาต่อที่รีดแป้ง รอบแรกจะรีดให้หนาหน่อยนะคะ รีดแล้วก็ม้วนก่อนจะรีดรอบสองให้บางแล้วม้วนอีกรอบลายขนมเปี๊ยะจะสวยกับขั้นตอนนี้ละค่ะ ตัดแบ่งเป็นสามส่วน ก่อนจะรีดแป้งเป็นวงกลมให้ปลายบางหน่อย ห่อไส้ถั่วกวนด้วยแป้งที่รีดไว้ แล้วมาขึ้นรูปหัวใจด้วยการกดปลายให้แหลมด้านหนึ่ง แล้วใช้ตะเกียบค่อยๆกดทำมุมรูปหัวใจแบบนี้ เอาเข้าอบไฟบนล่าง ยี่สิบ นาทีก็ได้ละ เปี๊ยะหัวใจแป้งนุ่ม น่ารักน่ากินไม่เหมือนใคร เสพไปทำตามกันนะ